สวัสดีครับ ผมวินนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวหรือว่าสาธิตเครื่องกรองน้ำ Espring อ่า ก็เป็นเครื่องกรองน้ำของ Amway นั่นแหละ ก็ชื่อเขาชื่อ Espring เนาะเขาก็เป็นเครื่องกรองน้ำที่มีเรียกว่ายอดจำหน่ายหรือว่ายอดขายทั่วโลกอ่ะเป็นอันดับหนึ่งเลย อืม เดี๋ยวจะมาทำให้ดูหรือว่าจะมาแนะนำว่าไอ้เครื่องเนี้ยมันดียังไง อ่ะ เริ่มที่ขั้นแรก พูดถึงเครื่องกรองน้ำก็ต้องนึกถึงนะครับ ไส้กรองใช่ไหมอ่า นี่คือไส้กรองของมันอยากให้ดูหน้าตา คือไส้กรองมันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไส้กรองคาร์บอนกัมมัน ถามว่าคาร์บอนกัมมันอ่ะคืออะไร มันก็คือกะลามะพร้าวเนี่ยเอามาเผาแล้วก็มาอัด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 เป็นรูพุน เอาไว้กรองเชื้อโรคสิ่งสกปรกต่างๆ แต่ว่ายังคงแร่ธาตุไว้ อืม ก็คือความละเอียดของไส้กรองเขานะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ไมครอน อ่า ถ้าคนเรานึกไม่ออกว่า ศูนย์จุดสอง ไมครอนเล็กหรือว่าพอหรือเปล่าสำหรับการกรองน้ำ ให้เปรียบเทียบกับไตเราครับ ไตเราอ่ะที่กรองของเสียในร่างกายมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ไมครอน เล็กกว่าไตเราอีกนะครับ อ่า หรือง่ายๆก็คือเปรียบกับเส้นผม เส้นผมของคนเราเนี่ยครับ เอามาแบ่งเป็น สามร้อย ส่วน เป็นไงครับ เล็กมาก อ่า อันนี้ก็คือไส้กรองเขา ก็สามารถกรองได้ถึง ห้าพัน ลิตร วิธีการประกอบก็คือเขาจะมีคานงัดนี่ขึ้นมาครับ อ่า เวลาประกอบประกอบประกอบง่ายๆ ก็คือประกอบได้ ก็คือกดลงไป อ่า กดลงไปให้ลงล็อก นี่ เสร็จแล้วเขาจะมีห่วง เป็นห่วงเกลียวล็อกนะครับ ล็อกลงไป หมุนปุ๊บ เขาจะดังกรึก อ่า คืออยู่ที่บ้านก็ประกอบหรือว่าเปลี่ยนได้ใส่เองได้ คุณผู้หญิงก็สามารถทำได้ง่าย อ่ะ ต่อไปจะพูดถึงเครื่องกรองสมัยนี้ต้องเป็นดิจิตอลถูกไหมครับ ก็จะพูดถึงการควบคุมการทำงาน ที่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีของเขา อันนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นแผงควบคุมหรือว่า Smart Chip อยากให้ดูใกล้ๆ อ่ะ เขาจะเป็น Smart Chip ที่แบบว่าไม่มีการสายไฟเนี่ยมาเกี่ยวข้องหรือว่าโดนสัมผัสกับน้ำ คือเขาจะใช้หลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า คือเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าที่ชาร์จ wireless charge ครับของ iPhone หรือว่าโทรศัพท์สมัยเนี้ย ก็คือวางไปก็จ่ายไฟฟ้าให้กับเครื่องได้เลย ข้อดีก็คือจะปลอดภัยสำหรับบ้านที่มีเด็ก อะไรอย่างนี้ เวลารั่วหรือน้ำอะไรก็จะไม่เกิดเหตุไฟรั่วอะไรเป็นการขาด ก็ที่สำคัญเทคโนโลยีเขาก็คือเขาจะมีหน้าจอแสดงผลนะครับ สถานะต่างๆของเครื่องกรองด้วย อ่า เราไม่ต้องเดาเลยเดี๋ยวนี้ มีสถานะแจ้งแจ้งเตือนตลอด อยากจะบอกขั้นตอนต่อไปก็แนะนำให้เสียบไฟทิ้งไว้ตลอดทั้งปีนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ดีเทคไส้กรองอ่ะ หรือว่านับระยะเวลาว่าไส้กรองมันควรเปลี่ยนหรือยังได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ปีหนึ่งค่าไฟก็ หกสิบ บาทเท่านั้นครับ อ่า ไม่แพงเลย อ่า เนี่ยวิธีก็คือแค่เสียบเข้าไปแล้วก็วาง อืม ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นท่อน้ำ ท่อน้ำที่เป็นท่อน้ำกรอง อ่า ท่อน้ำเนี่ยเขาก็มีมาให้เลยเสร็จสรรพ แล้วเขาก็จะมีหัวมาให้ด้วย เป็นหัวสามทาง อ่า วิธีการประกอบเขาก็จะมีสองท่อนะครับ คือท่อน้ำที่น้ำกรองกับน้ำที่ยังไม่ผ่านการกรอง ก็จะมีสองขนาดประกอบไม่ผิดแน่นอน ก็คือเสียบเข้าไปตรงๆ นี้ อ่า คือเครื่องกรองน้ำแบบนี้ครับ ข้อดีเขาคือจะกรองน้ำที่เอาสามารถมาดื่มอุปโภคบริโภคอะไรเงี้ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเป็นเครื่องกรองน้ำอย่างอื่นอย่างเช่นพวก อ่า อาร์ โอ อะไรเงี้ยครับ เขาก็จะมีน้ำที่เขาทิ้งถูกไหมครับ ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือน้ำทุกหยดกรองออกมาได้หมดเลย ไม่เสียน้ำเปล่า อ่า เดี๋ยววันนี้ก็จะมาต่อกับปั๊ม เป็นปั๊มแบบง่ายๆนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวประกอบแผงวงจรลงไป อย่างที่บอกครับ แค่วางก็เรียบร้อย สามารถจ่ายกระแสไฟได้ อ่า แล้วก็อีกอันนึงที่พูดไม่ได้เลย ที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ วัสดุอุปกรณ์ของตัวเครื่อง อืม คือตัวเครื่องครับ หรือว่าอย่างเงี้ย ฝาของเขาเนี่ย เขาทำมาจากไฟเบอร์พลาสติกเกรดไฟเบอร์กลาส คือเกรดเดียวกับอุตสาหกรรมเครื่องบินอะ เหมือนที่เขาผลิตปีกเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย คือมันทนมาก มันสามารถอยู่ได้เป็นแบบสิบปี คือใช้จนเหลืองอะ แต่ว่าไม่กรอบไม่แตก คือแข็งมาก คืองอไม่ได้ นะ ก็คือแข็งแรงทนทาน อ่า เดี๋ยวต่อไปจะลองเสียบปลั๊ก อ่า พอเราเสียบปลั๊กแล้ว ถ้าเกิดเครื่องร้องมีสัญญาณเตือน แสดงว่าเราประกอบผิดพลาดหรือว่าประกอบไม่ครบถ้วน ในกรณีนี้ผมยังไม่ได้ใส่ฝาครอบถูกไหมครับ อ่า พอใส่ฝาครอบไปแล้วเครื่องก็เงียบ เป็นยังไงครับ ดีไหมครับ มีการแจ้งเตือนด้วย อ่า ต่อไป อ่ะ จะให้ดูใกล้ๆ ก็คือไฟสถานะแจ้งเตือนที่ผมแจ้งไปเมื่อเมื่อตอนแรก เห็นไหมครับ อันแรกก็คือขีด เป็นสถานะของไส้กรอง ก็จะมีศูนย์ถึงร้อย เหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์อะครับ อ่า อันนี้จะเห็นได้ว่าเหลือสองขีด ก็คือผมใช้มาประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว ก็เหลืออีกประมาณหกเดือน หรือ สองพันห้าร้อย ลิตร เพราะมันใช้ได้ ห้าพัน ลิตรถูกไหมครับ อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งแล้ว ไฟแจ้งเตือนที่สองก็คือหลอด ยู วี อ่า เมื่อกี้ผมอาจจะลืมพูดไปก็คือในไส้กรองครับ เขาจะมีหลอด ยู วี สำหรับฆ่าเชื้อโรค อ่า เป็นหลอด ยู วี ที่มีความเข้มแสงมากเลย คือเชื้อโรคเนี่ยครับ เขาจะตาย ตายที่ความเข้มแสงอะ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดหรือ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดว่าตายที่ความเข้มเข้มแสง สี่สิบ มิลลิจูล ถูกไหมครับ แต่ว่าเจ้าเครื่องเนี่ยใส่มาเลยถึง แปดสิบ มิลลิจูล ถามว่าทำไมต้องใส่มาเยอะ อ่ะ ลองคิดดูนะครับ เราใช้เครื่องไปนานๆอ่ะ เปรียบเสมือนกับไฟบ้าน ใช้ไปนานๆมันก็หรี่ลงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจาก แปดสิบ หรี่มันหรี่ลงมาหรือว่าเสื่อมลงไป มันก็ยังไม่ต่ำกว่า สี่สิบ มิลลิจูล เพราะฉะนั้นตลอดอายุการใช้งานเนี่ยครับ ที่มีไฟแจ้งเตือนเนี่ย สามารถฆ่าเชื้อโรคได้แน่นอนไม่ต้องห่วง และฆ่าเชื้อโรคได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ชนิดด้วย เพราะฉะนั้นน้ำที่จะเอาไปอุปโภคบริโภคปลอดภัยแน่นอนครับ อ่า ไฟที่สามก็คือเป็นไฟสถานะของการกำลังที่เครื่องกำลังกรองน้ำ อ่า เดี๋ยวลองจะเปิด เปิดเครื่องให้ดูนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า อย่างที่บอกนะครับ หัวก๊อกเป็นหัวสามทาง ก็คือหัวน้ำตรงที่เป็นน้ำเกลียวแบบไม่กระเด็น ก็คือข้างในเขาจะเป็นเกลียวครับ ในก๊อกเขาออกแบบมา เวลาโดนน้ำหรืออะไรเงี้ย น้ำจะไม่กระเซ็นออก อ่า หรือว่าน้ำที่เป็นน้ำแบบล้างผัก น้ำกู้ อ่า แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือน้ำที่ผ่านการกรอง ซึ่งจะออกทางหัวเล็ก อ่า เดี๋ยวปล่อยให้เครื่องดูดน้ำสักครู่นึงนะครับ อ่า พอเครื่องกำลังกรองน้ำครับ เขาก็จะขึ้นสถานะ อ่า เป็นรูปหยดน้ำเห็นไหมครับ แปลว่าเครื่องกำลังกรองน้ำดื่มแล้วก็จะออกรูเล็ก อืม อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของเครื่องแบบคร่าวๆ ต่อไปผมจะมาบอกว่า เอ่อ น้ำที่เราอุปโภคบริโภคที่ดีอ่ะ ควรจะมีอะไรบ้าง เป็นแบบข้อสำคัญเลยที่เราจะไปอุปโภคบริโภค อ่า ก็คือข้อแรกนะครับ ต้องทำไมครับ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น อ่า ข้อที่สอง ไม่มีเชื้อโรคแบคทีเรียที่จะก่อผลไม่ดีกับเรา ต้องไม่มีนี่แน่ อ่า ก็คือ แล้วก็สุดท้ายก็ข้อสาม ก็คือคงแร่ธาตุที่สำคัญไว้ อืม เหมือนที่เราชอบต้องเลือกดื่มน้ำแร่ถูกไหมครับ ถามว่าแร่ธาตุอะไรบ้างที่ร่างกายต้องการก็เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม หรือฟลูออไรด์ อ่า ต่อไปเดี๋ยวจะ อ่า ยกตัวอย่างให้การกรองน้ำของเครื่องนี้ให้ดู เป็นการสาธิตแบบง่ายๆ ว่ามันกรองได้จริงไหม อย่างเช่นข้อแรก กรองสีกรองกลิ่น อ่า เดี๋ยวจะลองใช้อุทัยทิพย์อะครับ ทำให้ดู ก็เหมือนกับว่าเป็นสีหรือกลิ่น หรือว่าอะไรที่มันปนอยู่ในน้ำอะครับ ที่เลือกใช้อุทัยทิพย์เนี่ย เพราะว่าหนึ่งเขามีกลิ่น แล้วก็เขาจะเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเลย อ่า ลองดูครับ ผมก็จะเทอุทัยทิพย์ลงไป อ่ารอเขาเป็นเนื้อเดียวกันก่อน จะสังเกตได้ว่าในถังเนี่ยมันเป็นสีแดงแล้ว อ่า แต่ทีนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ผมก็จะเอาแก้วมาอันหนึ่ง แล้วก็จะกรอกให้ทุกคนดูนี่ เห็นไหมครับ เป็นสีแดง อ่า เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้ ให้ทุกคนได้เห็น อ่ะ ต่อไปจะใช้แก้วที่แก้วเนี้ยเหมือนเดิมใส่น้ำที่ผ่านการกรองแล้ว จะดูว่ามันจะสามารถกรองสีกรองกลิ่นได้ไหมครับ อ่า นี่คือน้ำที่ผ่านการกรอง จะสังเกตได้ว่าสามารถกรองสีกรองกลิ่นได้ออกไปหมด อืม ถามว่าเราบริโภคน้ำที่มันมีสีกลิ่นหรือสารปนเปื้อนอะไรต่างๆมันก็ไม่ดีถูกไหมครับ เราก็ กรองมันออกมาดีกว่า เพราะว่ามัน มัน มัน มันไม่คุ้มถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้เรื่องสีเรื่องกลิ่นนะครับ โอเค ต่อไป ที่บอกว่าเชื้อโรคแบคทีเรียในน้ำ เราจะกรองออกได้ไหม เราลองมาดูนะครับ อย่างเช่นน้ำประปาที่เราใช้อยู่ทุกๆวัน อ่า วิธีการที่เขามาคือเขาก็จะดูดน้ำจากหลายๆแหล่งมา แล้วก็มาพักไว้ในบ่อถูกไหมครับ เศษขยะชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ย เขาก็จะตักออกหรือว่าช้อนออก แล้วเขาก็ปล่อยมันตกตะกอน หลังจากนั้นเขาก็จะใส่ เขาเรียกว่าคลอรีนลงไป นี่ครับ อันนี้เป็นตัวคลอรีนที่ทำให้น้ำใส ทุกท่านก็รู้อยู่แล้ว หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์น้ำ หรือว่าอะไรก็ตาม ร้านวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยครับ ก็จะจำลองว่าเราจะใส่คลอรีนเนี่ยลงไปในน้ำ เหมือนกับว่ามันคือน้ำประปาที่เราใช้อยู่ทุกๆวัน อืม คลอรีนก็จะไปฆ่าเชื้อโรค หรือว่าสารปนเปื้อนต่างๆ ไปกดไว้ เห็นไหมครับ น้ำใสแล้ว ถามว่าสีแดงไปไหน สีแดงก็ยังอยู่ข้างในเนี่ยครับ แต่ถูกน้ำ เอ้ย แต่ถูกคลอรีนกดไว้เท่านั้นเอง เห็นไหมครับ น้ำใสเลย อ่า นี่ก็เหมือนว่าน้ำประปาเนี่ย ปล่อยมาให้เราใช้ อ่า เราก็มาดู ไม่มีเชื้อโรคถูกไหมครับ อ่า แต่เนี่ย น้ำเนี่ย มีคลอรีน อ่ะ แต่เราจะรู้ได้ยังไง วิธีสังเกตง่ายๆ เราก็อาจจะดมก่อน อ่า ตอนนี้ผมได้กลิ่นคลอรีนแล้วนะครับ มา ต่อไปมาลองดูน้ำเมื่อกี้ที่ผ่านการกรองเครื่อง Espring อ่ะ จะสามารถกรองคลอรีนที่มากับตามน้ำประปาต่างๆออกไปได้หมดไหม อ่ะ ลองดูนะครับ อืม คือตอนนี้ไม่มีกลิ่นคลอรีนแล้ว แต่ทีเนี้ยคนที่ดูหรือว่าท่านผู้ชมอ่ะจะดูไม่ออกเพราะว่ามันเป็นสีเดียวกันถูกไหมครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันมีคลอรีนจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เราก็จะมีตัวนี้ครับ เรียกว่าตัวทดสอบคลอรีน อ่า ก็คือเหมือนเดิมครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ที่เลี้ยงสัตว์น้ำ เพราะว่าอย่างที่เราจะปล่อยปลาหรืออะไรลงไปเนี่ยที่เราจะเลี้ยงเราก็ต้องดูก่อนว่ามันมีคลอรีนไหมถูกไหมครับ คือตัวเขาอ่ะเขาจะมีลักษณะเป็นสีใส แต่พอหยดลงไปในน้ำที่มีคลอรีนเขาจะเปลี่ยนสี อ่า เราจะหยดเท่าๆกันนะครับ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนเป็นสีเหลือง อ่า ลองมาดูเครื่องน้ำที่ผ่านการกรองด้วยเครื่อง Espring เนี่ย มันจะมีคลอรีนเหลือไหม หยดเท่าๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม จะสังเกตได้ว่า น้ำที่ผ่านเครื่องกรองนั้นน่ะ ไม่เปลี่ยนสี ก็คือไม่มีคลอรีน แสดงว่าเครื่องกรองเนี่ยสามารถกรองคลอรีนออกไปได้ หรือว่ากรองเชื้อโรคสิ่งปนเปื้อนไวรัสอะไรต่างๆออกไปได้ ทีนี้ทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่ามันกรองได้จริงๆ แก้วนี้มีตัวทดสอบคลอรีนถูกไหมครับ เมื่อผมเอาไปใส่น้ำประปาก็ต้องเป็นสี ถูกต้องครับ เป็นสีเหลือง อ่า และทีนี้เราทานคลอรีนมากไปอ่ะ ไม่ดียังไง อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลไว้นะครับ ก็คือยกตัวอย่างง่ายๆ ทุกๆคนเวลาหุงข้าวอ่ะ เราก็จะต้องใช้น้ำ ดื่ม น้ำบน น้ำกินเนี่ยหุงใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เวลาเราซาวข้าว เราใช้น้ำอะไรครับ บางท่านใช้น้ำประปาในการซาวข้าว เพราะคิดว่ามันซาวแล้วก็เททิ้ง อ่า ทีนี้เราลองมาดูสมมุติว่านี่เป็นข้าวสารทั่วไปนะครับ อ่า แล้วจะใช้น้ำเนี่ยที่มีคลอรีนเนี่ยครับ ในการซาวข้าว ถามว่าเวลาเราซาวข้าวเราทำไง เราก็คนถูกไหมครับ อ่ะ มันเป็นสีเหลืองถูกไหมครับ เวลาเราซาวข้าวเราก็คน บอกเลยว่าใช้เวลาไม่นาน เห็นไหมครับ สีเหลืองถูกดูดไปหมดแล้ว อ่า บางคนบอกว่า อ้าว มันน้อยหรือเปล่า จะลองใส่อีก เติมให้มันเป็นสีเหลืองอีก อ่ะ เห็นไหมครับ แค่แป๊บเดียว จากสีเหลืองก็เปลี่ยนเป็นสีของสีสีของข้าวที่เขาดูดซึมคลอรีนไปแล้ว อ่า เห็นไหมครับ ถามว่ามันไม่ดียังไง ณ วันนี้ครับ คลอรีนเนี่ยมันอยู่ในข้าวมันไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ถ้าเราข้าวที่มันดูดไปแล้วเนี่ย อ่า ที่ว่าข้าวมันดูดได้ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าข้าวคุณสมบัติของเขาอ่ะคือการดูดซึม คือเขาอ่ะดูดซึมอะไรต่างๆได้ดีมาก อย่างเช่น เวลาที่เราแบงค์เปียกหรือว่าโทรศัพท์เปียกน้ำ เราก็จะไปแช่ถังข้าวสารถูกไหมครับ แป๊บเดียวคือน้ำถูกดูดออกไปหมด อ่า อันนี้คือคุณสมบัติครับ คุณสมบัติของข้าว เขาอ่ะก็เลยดูดซับทุกสิ่งทุกอย่างเลย ดีไม่ดีเขาไม่สนหรอกครับ เขาก็ดูดซับเข้าไปก่อน คลอรีนมันเนี่ยครับที่เขาดูดไปเนี่ย พอมันไปโดนความร้อนนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสารประกอบโคลโรฟอร์ม ถามว่ามันไม่ดียังไง มันก่อให้เกิดโรคมะเร็ง หรือว่าโรคต่างๆที่มันตามมาครับ อ่ะ อันนี้นะครับคือข้อเสียที่เราเอาน้ำดื่มที่มันมีคลอรีนหรือว่าน้ำประปามาทำอาหารโดยที่ไม่ผ่านการกรอง อ่า ก็จบไปข้อสอง สำหรับข้อสามนะครับ ก็คือคงแร่ธาตุที่สำคัญไว้ อืม แล้วทีนี้ เราต้องดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุถูกไหมครับ เพราะว่าร่างกายเราก็มีแร่ธาตุ อ่า เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าดื่มน้ำที่มัน ไม่มีแร่ธาตุไม่ดียังไง ทำไมต้องดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุ อ่ะ อันนี้เราก็จะใช้อันนี้ครับ บ้านเราเลยเรียกว่าน้ำกลั่น อืม น้ำกลั่นเนี่ยก็ต้องเปรียบเสมือนน้ำที่มันไม่มีแร่ธาตุถูกไหมครับ เพราะว่าน้ำกลั่นเขาเอาไปเติมแบตเตอรี่รถยนต์ เพื่อใช้เป็นการนำกระแสไฟฟ้าในแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีแร่ธาตุอย่างเงี้ย มันก็เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ เพราะฉะนั้นน้ำกลั่นจึงเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุด ก็คือไม่มีแร่ธาตุนั่นเอง อ่า ส่วนต่อไปผมก็จะใช้ น้ำที่มีแร่ธาตุ อ่า ก็คือพอล่าเป็นตัวแทนของน้ำที่มีแร่ธาตุ น้ำแร่ทั่วไปครับ เมื่อกี้พูดชื่อไปไม่เป็นไรเนาะ เออ ก็คือน้ำ น้ำ น้ำแร่ตามท้องตลาดทั่วไป ขวดหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งลิตร ก็ตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท อ่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท เป็นน้ำทั่วไป อ่ะ แล้วก็ อีกอันนึงก็เป็นน้ำทำตามท้องตลาดนะครับ ที่มีราคาย่อมเยาลงมา แล้วเขาเขียนว่ามีแร่ธาตุ อืม เป็นน้ำทั่วไป ก็คืออาจจะลิตรนึงขวดใหญ่อาจจะประมาณ สิบห้า บาทอะไรอย่างนี้ หรือว่า สิบสาม บาท ถูกลงมาบางทีก็มีโปรอะไรอย่างนี้ อ่า และอันสุดท้ายก็คือน้ำจากเครื่องกรอง Espring อ่า มาดูน้ำจากเครื่องกรอง Espring ครับว่ามันจะมีแร่ธาตุไหม อ่า ผมว่าจะกรอกแล้วก็เตรียมไว้ อ่า แล้วทีนี้ เราจะทดสอบยังไงว่ามีแร่ธาตุ เขาจะมีตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าตัวทดสอบแร่ธาตุ อ่า เขาจะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์อยู่ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ อืม เป็นตัวทดสอบว่าเราเจอแร่ธาตุที่มันเป็นแมกนีเซียมหรือว่าแคลเซียมอะไรเงี้ย เขาจะมีสี ที่ต่างออกไป อ่า ลองดูนะครับ แก้วแรกที่เป็นน้ำกลั่น แก้วนี้นะครับ คือตัวเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่เมื่อหยดไปไม่เจอแร่ธาตุ เขาก็เป็นสีน้ำเงิน แต่อันนี้จำได้ไหมครับ น้ำแร่ตามท้องตลาด พอหยดสารลงไป อ่ะ เขาก็เป็นสีอะไรครับ สีม่วง อ่ะ ลองนี้มาลองดูน้ำตามท้องตลาดเหมือนกันครับ ที่มีราคาย่อมเยาลงมา อ่า ลองดูว่ามีแร่ธาตุไหม เห็นไหมครับ เหมือนน้ำกันเลย อ่ะ แล้วทีนี้มาลองมาดูน้ำจากเครื่องกรอง Espring ของเรา ว่ามีแร่ธาตุไหม อ่ะ เทียบให้ดูครับ เห็นไหมครับ เหมือน เหมือนกับอันที่เป็นน้ำแร่ตามท้องตลาดเลย ก็คือมีสีม่วง แล้วถามว่าวันนี้ เราทานน้ำที่มันไม่มีแร่ธาตุ แล้วมันจะเกิดอะไร อ่า ลองดูครับ อันนี้เป็นมือของผมนะครับ เราลองเอามือลงไปนี่ วนวนวนเห็นไหมครับ เขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วง เพราะว่าอะไรครับ ร่างกายของคนเรามันมีแร่ธาตุอยู่แล้วครับ ร่างกายของเรามีแร่ธาตุ พอดื่มน้ำที่มันไม่มีแร่ธาตุไปอ่ะ ร่างน้ำอ่ะ มันก็จะดูดแร่ธาตุในตัวเราออกไป แล้วก็ขับทิ้ง มันทำให้เราเสี่ยง ใช้คำว่าเสี่ยงครับ เป็นโรคพร่องแร่ธาตุได้ อืม แล้วบางคนบอกว่า ก็เดี๋ยวไปรับจากอาหารก็ได้ แต่มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดเราได้จากทั้งน้ำทั้งอาหารอย่างครบถ้วน จริงไหมครับ อ่า แล้วบางคนบอกว่า อ้าว แล้วก็ซื้อน้ำแร่กินก็ได้ ถูกไหม ทำไมถึงต้องมากินน้ำอันนี้ด้วย ทำไมถึงต้องมาซื้อเครื่องกรองด้วย ฉันก็ซื้อน้ำกินก็ได้น้ำแร่ อ่ะ ทีนี้ผมจะคิดให้ครับถึงความคุ้มค่า อืม ก็เดี๋ยวจะใช้เครื่องคิดเลขในการคิด ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าที่จะมีไว้สักเครื่องนึงติดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ น้ำแร่ใช่ไหมครับ น้ำแร่ทั่วไปก็คือ อ่ะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู อันนี้เป็นยี่ห้อตามท้องตลาดทั่วไป ขวดใหญ่อ่ะ หนึ่งลิตรอะเขาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ บาท เดี๋ยวผมจะตีกลมๆนะครับ ก็คือลิตรละยี่สิบ ก็กด ยี่สิบ อ่า ทีนี้ในปริมาณ ห้าพัน ลิตรเท่ากัน เครื่องนี้กรองได้ ห้าพัน ลิตรใช่ไหมครับ ไส้กรอง อ่า ห้าพัน ลิตรเท่ากัน อืม จะอยู่ที่ ค่าน้ำเราจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ถูกไหมครับ วันนี้เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเราเสียค่าน้ำเป็นแสน เพราะเราซื้อทีละเล็กทีละน้อย ถูกไหมครับ อืม อ่ะ หรือว่าบางคนบอกว่าไม่ต้องกิน ไม่กินน้ำแร่ กินน้ำธรรมดาทั่วไป ลองดูนะครับ เมื่อกี้ หนึ่งแสน นะ น้ำแร่ ทีนี้เรามาดูน้ำธรรมดา น้ำธรรมดาทั่วไป ตกอยู่ที่ลิตรละ สิบห้า บาท อ่า สิบห้า บาทนะครับ คูณ ห้าพัน ลิตรเท่ากัน ก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เป็นไงครับ ราคาสูงนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูไอ้ตัวนี้ เครื่องกรอง เครื่องกรองตัวนี้ครับ อยู่ที่ราคา สองเก้าเก้าเจ็ดศูนย์ คูณ อ่า อ่า ต้องหารครับ หารในปริมาณ ห้าพัน ลิตรเท่ากัน จะอยู่ที่ลิตรละไม่ถึง หก บาท ห้าจุดเก้า ในปีแรก แต่ว่าในปีต่อไปเราต้องซื้อเครื่องใหม่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ เพราะว่าเราก็เปลี่ยนแค่ไส้กรอง อ่า ไส้กรองเขาจะอยู่ที่ สี่แปดสี่ศูนย์ หาร ห้าพัน ลิตร เหลือลิตรละไม่ถึงบาทครับ จากลิตรละ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าในระยะยาวการติดไอ้เจ้าตัวเนี้ยคุ้มกว่าแน่นอน เพราะอย่างน้อยเขารับประกัน สอง ปีนะครับ ถ้ามีปัญหาเขาเปลี่ยนให้เลย อืม สอง ปี แล้วก็สามารถใช้ทนได้เป็น สิบ ปีเลย สรุปนะครับ ก็มาถึงบทสรุปก็คือเจ้าเครื่องกรองตัวนี้นะครับ ในระยะยาวเหมาะสมกับคนที่อยู่บ้านหรือว่าอยู่คอนโดหลายๆคนอะไรเงี้ยหนึ่งไม่ต้องขนน้ำแล้วก็ระยะยาวประหยัดกว่าคุ้มมาก อาจจะมีข้อที่ไม่เหมาะสมก็คือ ท่านใดหรือว่าหมู่บ้านใดที่เขาใช้น้ำบาดาลอย่างเงี้ยครับคือผมไม่แนะนำก็ต้องบอกเนาะคือตรงไปตรงมาคือไม่แนะนำให้ใช้กับน้ำบาดาล เพราะว่ามันไส้มันจะตันไว ไม่คุ้มกันนะครับ ใช้กับน้ำประปาทั่วไปคุ้มกว่าครับ ก็ยังไงก็ฝาก Espring ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ ขอบคุณครับ